大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะนี่ก็หมดช่วงของวันหยุดยาวไปแล้วนั่นเองนะคะก็ถึงช่วงที่บริษัทต้องเปิดทำการแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าบริษัทในภาษาจีนกลางกันดูนะคะค่ะสำหรับคำแรกที่เราจะต้องรู้เลยคือคำว่าบริษัทค่ะบริษัทในภาษาจีนกลางนะคะให้เราใช้คำว่า กงซือกงซือคำนี้แปลว่าบริษัทนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทจำกัดนะคะให้เราพูดเพิ่มเข้าไปค่ะคำคำนั้นคือคำว่า有限公司有限公司อ่าคำนี้ก็คือเป็นบริษัทจำกัดนั่นเองค่ะค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหุ้นส่วนจำกัดนะคะอืมเราก็แค่เพิ่มคำเข้าไปนะคะว่า股份有限公司股份有限公司คำนี้ก็จะแปลว่าบริษัทหุ้นส่วนจำกัดนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะเป็นบริษัทแบบว่ามหาชนเลยนะคะถ้าเป็นบริษัทมหาชนจำกัดนะคะเราสามารถใช้คำที่ว่า上市公司上市公司อ่ะคำนี้ก็จะแปลว่าบริษัทมหาชนจำกัดนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการที่แบบกิจการที่มันร่วมลงทุนด้วยกันนะคะอ่ะเราก็จะใช้คำว่า合资企业合资企业อ่านี่คือกิจการที่เขาร่วมลงทุนด้วยกันนะคะทีเนี้ยบริษัทแล้วใช่ไหมคะในบริษัทถ้าเป็นสำนักงานใหญ่อ่ะบริษัทที่แบบใหญ่มากๆเขาก็ต้องมีสำนักงานใหญ่ค่ะถ้าเป็นสำนักงานใหญ่นะคะเราจะใช้คำว่า总公司总公司อ่ะทีนี้มันก็ต้องมีสำนักงานสาขาย่อยๆไปนะคะอ่าสำนักงานสาขานั่นเองนะคะในภาษาจีนกลางนะคะเราจะใช้คำว่าเฟินกงซือเฟินกงซืออ่าทีนี้คะวันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบริษัทต่างๆมากมายนั่นเองนะคะลองนำไปใช้กันดูนะคะค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคนใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ